สวัสดี 20 คนดูเด้อ มาเด้อ กินตำมาม่า ถ่ายคลิปเพิ่งเสร็จค่ะทุกคน กินไม่หมดเสียดาย มาหาหมู่กินดีกว่า มันแก่ มะเขือแก่ แก่เบิดเลย สรุปแล้วกินไม่ได้ ขอคนละหนึ่งใจหนึ่งนะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หน่อยเด้อค่ะ บ่ได้ไลฟ์สดโดนมาก <laughs> โดนจริงๆ นะ ไม่ได้ไลฟ์สด กินจนจะเบิดแล้วล่ะ ถ่ายคลิปเพิ่งเสร็จค่ะ ทีนี้กินไม่หมด มาไลฟ์ดีกว่า มาเด้อ ผู้ใดมาแน่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อค่ะ เสียงรถ เสียงรถ อัน เขาเจ้าเลิกงาน มันดึกแล้วเนาะ อร่อยค่ะพี่นัน หมดแล้ว มันหมดไปเพราะว่าก็ไปถ่ายคลิปมา ถ่ายคลิปไม่หมด เลยมาขึ้นไลฟ์ดีกว่า ไม่ได้ไลฟ์ทาง เผ็ดค่ะ เผ็ดจริง เผ็ดมากๆ <laughs> สิปิดเอฟเฟกต์มันก็คือบ่ให้ปิดไหม แต่เขาให้เล่นเนาะ เขาให้ใส่อะ ชอบหน้าธรรมชาติมากกว่า มันสวยเกิน <laughs> มันสวยเกินจริง โอ้ย เผ็ด เดี๋ยวจะไปแล้วค่ะ ไปอาบน้ำก่อน เบิดละพี่นัน ขอบคุณมากๆ เด้อ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาให้กำลังใจ เผ็ด โอ้ย เผ็ดมาก ไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ